แถลงข่าว PEA Mini Marathon ครั้งที่ สี่ เฉลิมฉลองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ ห้าสิบสาม ปี จัดงานยิ่งใหญ่เส้นทางวิ่งสวยงาม รางวัลน่าสนใจ พร้อมได้สุขภาพที่แข็งแรง เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา นายชัยบูรณ์เนตยกุล รองผู้ว่าการบริหารโครงการ พี เอ ประธานจัดงาน PEA Mini Marathon ครั้งที่ สี่ และแถลงข่าวการจัดงาน PEA Mini Marathon ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ พี เอ โดยมีนายสุภาพกสิวงศ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริการ พี เอ เขตสามภาคใต้ ประธานฝ่ายอำนวยการจัดงาน และผู้สนับสนุนการจัดงานได้แก่ คุณนิตยาจุฑามาศ ผู้บริหารโครงการนอร์ทปาร์ค พันตำรวจโทบดินทร์ผาสุข รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง และอาจารย์ณรงค์เทียมเมฆ ผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เป็นผู้ร่วมแถลงข่าว วัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ ห้าสิบสาม ปี ส่งเสริมพัฒนาสุขภาพการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งแก่พนักงาน และประชาชนทั่วไป รวมถึงเป็นการสร้างความสามัคคีให้แก่บุคลากรในองค์กร โดยจะมีการจัดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มปล่อยตัวตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา PEA Mini Marathon ครั้งนี้ประกอบด้วยการเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง สาม กิโลเมตร ไม่มีการแข่งขัน การแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร แบ่งเป็น หก กลุ่มอายุชายหญิง และเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพพนักงาน พี เอ ยังมีการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน เฉพาะผู้ปฏิบัติงาน พี เอ แบ่งเป็น สี่ กลุ่มอายุชายหญิง สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สี่ หก สอง เจ็ด